ช่องละคนทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเอาทางหาหน่อยมัดรวมของลูกแก้วผ่าปังวันที่20พิพฤศจิกายน2567แนวทาง3หาหน่อยวันนี้วิ่งรูด0กับ6ฟัน0จอ06 07และ76ชุด3ตัว 7.06ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยน้องลูกแก้วผ่าปังเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ